โอ้ยกุศลาดเอ้ยกุศลาดอีกแล้ว มันออกมาแล้วอืมดีมันยังออกมาอุ้ยกุศลาดของแท้อุ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อุ้ยพอดีเลย อืมถือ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 เองถือเองถือเอง ถือเองครับอื
ปลาปลามีพิษครับ
ม ปลาเป็นพิษอีกแล้วเหรอ
นี่ครับปลามีพิษครับ
ตัวที่สามเนาะ
ตัวที่สามแล้วครับ
อ่าตัวที่สามโอ้โห
แหมเนื้อ
แจมแจม
เนื้อเขาหวานมาก แต่กินไม่ได้หรอกมีพิษ
แล้วนี่อะไรเต็มถังเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้
มีพิษ
มีพิษทั้งนั้นแหละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
นี่มามานี่
อุ้ยตัวเดี๋ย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 วสวิงมามานี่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  ไอ้เฮ้ยอยู่ในสวิงแล้ว จับเลยจับเลย จำไม่ดี
แรง
มาแล้วครับ งานครับสวัสดีก็ทีมงาน ช่างวิโรจน์ไพโรจน์เอาโดน โดน
หมุนอย่างเดียวเดี๋ยวอย่าให้หย่อนอย่าอย่าให้หย่อนดิ
อ่านะครับ โอ้ ย
พี่ดึงให้มันหย่อนอ่ะ
เอาใหม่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 
ไม่มันพันมันพันต้องอย่าใส่ลูกหมุนใส่เป็นกิ๊บ
ครับ วันนี้เราจะมาเอาเอาเอาเบ็ดเอาเบ็ดเจาะปอดเอาเบ็ดเจาะปอดมันเกี่ยวปอดมันปอดตรงนี้ครับเพื่อที่ว่ามันจะได้หายใจได้
เนี่ยเอาเนี่ยออก
อ่ากินจิกกิ้งเฉยเลยเราจะมาหาเหยื่อก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะลอยสายกันนะครับอยู่ทีมงานกับช่างไพโรจน์ อ่าโอเคครับ
ใช่ มันต้องใช้
ใส่
แต่มันพัน
นู่นเลยครับ ขังขังเป็นไว้ครับ ยังไม่ทันได้มัดเบ็ดเลยทางนี้เล่นแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
นี่นี่ครับขังน้ำเวียนนี่เลี้ยงเป็นไว้ไว้เทือกทำเหยื่อปล่อยไปเลยครับโอ้ย
โอ้มันแรงจัด
เอาสวิงออกเงี้ยเอาสวิงออก สวิงออกมาเลยครับเอาสวิงออกมาเลย ครับสองอันออกมาเลย ครับครับ ให้ปลาว่ายสะดวกเอาไว้นี่แหละ ครับ ช่างมันช่างมันไม่ไม่เอาออกมาข้างนอกเลยครับ
แข็งเหรอ
ค่อยๆค่อยๆแคะไปครับ อย่าน้ำใส่นะเดี๋ยวท้องแตก
อันนี้เหยื่อปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาเก๋ย
แถวนี้เขาใช้ปลาแบบนี้กันนะ
ใช่ครับ เฮียลูกหมุนมีป่ะเหลืออีกป่ะ
อ๋อ ได้ป่ะ ได้แล้ว
สาวปล่อยไปเลย อันนั้นก็โอ้ย <laughs> เอาแต่เหยื่อปล่อยแต่เหยื่อไปคนไม่ต้องตามไป เอาครับไป รอครับ นี่ปล่อยแล้วก็ได้เวลาปล่อยไปหนึ่งไปสองนะครับเส้นที่สาม รอลุ้นครับ รอลุ้นว่าฝนจะมาไม่มา <laughs> อืมเคียว ครับถ้าต้องวัดเทียบเบิ่งปลา ไม่ได้เอาตัวนี้ขึ้น ส่วนมากหลักๆเลยตัวหลักเลยนะ บางคนว่าย่านปลาเห็นโว้มันบ่สนใจดอก นี่
ใส่กลัวอยู่ป่ะใส่
ชาร์จ ชาร์จชาร์จกับปักชาร์จกับปัก
ใส่ใส่กลัวอยู่ป่ะ
ไป ใส่ครับใส่
กลัวผมก็บ่ได้ใส่
บอบอตะกั่วไม่ต้องใส่เปิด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 นั่นแล้วครับผม หนึ่งวาสองวา สามวา สี่วา ห้าวาพอแถวนี้
ตัวมาก
ตัวใหญ่มั้ง สองตัวมั้งสามตัวบ้าดิโด
สอง
สองตัว
โอ้มือ
นี่ไซส์เหยื่อเลยเนี่ยโบโดด
ว่าผมใส่
เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นสามมันหลุดป่าวะ
ใส่ไซส์เล็กไปนะ
ฮะ เล็ก
ไซส์เล็กไป
เหรอ นี่
เอาไซส์นี้เหรอ
ไซส์ ไซส์ไซส์อย่างเงี้ยครับ
คิดว่ามันใหญ่
นี่ไม่มาเบ็ดสามตาไซส์อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยกำลังกำลังสวย
เราย้าย
ตกปลาเล็กไป สายลอยไม่ต้องไปสนใจมัน มันกินแล้วมันก็รู้เองแหละ ครับ เวลานี้เราก็จะตกเหยื่อไปด้วยนะครับตกหน้าดินไปด้วยนะครับค่าเวลา นะครับส่วนลอยสายก็ลอยไปตกปลาเล็กไปนะครับ อันนี้เรามาเปลี่ยนที่บรรยากาศกินข้าวเนาะโอ้ไซส์สวยไซส์สวย ปาด ไซส์ร้อยห้านี่ หกตัวโล อืมได้ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป รอยที่สองครับรอยแรก หาเหยื่อรอยนี้เอาจริงเนาะ อ่า กำลังปล่อยกำลังปล่อย
เอาเรื่องชวนกันด้วย
เชื้อดีเชื้อดี อืม เออ อันนี้ป่ะ เอ้ย <laughs> โอ
จริงยิ่งก้ว่าเก๋าอีกนะ
ย เอ้ยนี่ว่าปลาเก๋าตั้งหน้าตั้งตา
เอาจริง
อ๋อเอายกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยให้ทางบ้านเราเห็นหน่อย เออเก๋าถ่านเก๋าถ่าน
เดือนหน้าก็ไปจุดแล้ว
อืม ไม่อร่อยแล้วไซเนี่ย
ปล่อยเนาะ
ใช่
ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อย
เก็บไว้ก่อน
มันไม่อร่อย
เก็บไว้ทำเหยื่อ
ปล่อยปล่อยได้ไงเขาก็ปล่อยครับใช่ครับ
สีแรกกี่เมตรครับ
สายสีละสิบเมตรครับ
สีเอาสีสิบเมตร
ครับ สีละสิบ
ม้วนนี้น่าจะมีตั้งแต่ร้อยเมตรใช่ไหม
ส่วนมากก็จะหลักๆกับม้วนหนึ่งก็ร้อยเมตรแหละครับ
ร้อยเมตรขั้นต่ำ
เป็นเป็นแปะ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 หนึ่งอ่ะมันอยู่ที่เบอร์มันอ่ะ
อ๋อ
ส่วนมากนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันหรอก เขาบอกว่าสิบเมตร
ถ้าสองร้อยเมตรมันต้องโลใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็วัด สิบเมตรเนี่ยเราอยากรู้เราก็วัดแค่ วามือเราแหละบางคนแขนยาวเอากับเขาได้เราแขนสั้นอ่ะ ไม่เท่ากัน ไปไปไปหนูไปไปไป
เริ่มอาชีพนะ
นี่ส่วนมากโดนแล้วเนี่ย
อ่า
เงียนขึ้น
เกี่ยวเป็นนะเกี่ยวไม่เป็นก็ไม่ได้กิน หวานก็ยังดี
โอ้ยกุศลาดเอ้ย
เฮ้ย
กุศลาดอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
กุศลาดอีกแล้ว
สวยด้วย นี่ เดี๋ยวให้มันให้มันอยู่เป็นๆก่อนนะเฮียเห็นให้มันตาย
เลี้ยงเป็นก่อนเหรอ
เออเดี๋ยวเพื่อน
แล้วตัวนั้นน่ะตายยังอ่ะ
ยิงตัวนั้นไม่น่าจะรีบตายให้มันตายเลย
นู่นน่ะยังอยู่นั่นน่ะ
แช่
เอามามาเอา
ถ้าถ้าไม่ตายใส่ก่อนเพราะมัน
เอามาแช่ก่อนเอามาแช่ก่อน หลาดเลยวะกินอย่างเงี้ยเหมือนปะ
ได้สีได้สีได้
ไอ้เก๋าไอ
โอ้ยดี้ดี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 
นี่ว่าไอ้กุศลาดีกินกระชาก
นี่ก็ดีนี่ก็ดีนี่ก็ดี ตลาดกินแรงใช่ไหม
ใช่ครับมันกินกระชากแล้วก็แถ แหมกินเหมือนกุศลาดเลย
นี่ก็ดีนี่ก็ดี สายพันธุ์เดียวกัน
เก๋าเหมือนกันนะ
ใช่เป็นสายพันธุ์แต่ว่า
คนละคนละออกมาแล้ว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 
เฮ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
เก๋าเก๋าเก๋า
เก๋าไม่เก๋า มันออกมาแล้วอืมดีมันยังออกมา
ตัวมันแล้ว
อุ้ยกุศลาของแท้อุ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
นี่นี่แหละอยากได้ตัวนี้แหละอยากได้ตัวนี้แหละ
อุ้ยพอดีเลย อืมถือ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 เองถือเองถือเอง
สลัดสลัดยกเลย
ถือเองครับอืมนี่แหละตัวที่เขาชอบกินกันน่ะยกยกยก
อยากได้ตัวนี้แหละ นี่ที่ผมตามหานี่แหละ
นี่
โอ้โหโคตรอร่อยอะตอนนี้
ป้าบ ป้าบเดี๋ยวเดี๋ยวปลามันบัง เฮียกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยข้างหลังกดไลค์ โอ้ยมองกล้องไม่ได้จะอ้วก <laughs> โอเคครับโอเค เฮียใช้ครีมใช้ครีมใช้ครีม นี่แหละนี่แหละเมื่อวานก็ได้ตัว
ตัวนี้ไม่มีใครอยากได้เลยเฮีย
ใช้ครีมปลด มันแพง
เฮีย
ของแพงเมื่อวานตัวใหญ่ ไม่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 เดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อน
มาเฮียถ่ายถ่ายถ่ายไปยัง
ยัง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 ไม่ถ่าย ปล่อย
ตัวนี้ไม่มีใครอยากได้เลย
มือข้างนี้ปล่อยเออ ไปถือไว้ทำไม เออโอ้ย อันนั้นปล่อย
เล็กจัด
มามามา
ตัวนี้ไม่มีใครอยากได้เลย
อันนี้ไม่มีใครอยากได้ครับอันนี้มันมีพิษ
ให้ดูเป็นตัวอย่างไว้เลยครับ
เงียกิน
ห้ามห้ามจับด้วย
นะครับ ห้ามหยิบห้ามจับนะครับตัวนี้ครับ ปลามีพิษ
นี่รอคิวเอาขึ้นใช่ไหมเนี่ย
นะ ใช่ใช่ใช่ตัวที่เฮียจะจับอะไรที่ผมบอกว่า
ทีมไปไหนล่ะ
อันนี้ห้ามจับอันตรายนะครับ
ตัวเล็กปล่อย
โอเคเดี๋ยวทำการปลดก่อนนะครับ เอ้ย
ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ปลาปลามีพิษครับ
อืม ปลามีพิษอีกแล้วเหรอ
นี่ครับปลามีพิษครับ
ตัวที่สามเนาะ
ตัวที่สามแล้วครับ
อ่าตัวที่สามโอ้โห
แหมเนื้อ
แจมแจม
เนื้อเขาหวานมาก แต่กินไม่ได้หรอกมีพิษ
แล้วนี่อะไรเต็มถังไงเนี่ย
อ๋ออันนี้
มีพิษ
มีพิษทั้งนั้นแหละ
อืมเจ๋อเจ๋อเจ๋อ
โอ้ยลิ้นแรงลิ้นแรงสลัดสลัด
เก๋าครับ เก๋าใหญ่ฟ้าเมื่อกี้นี่
โอ้ย สวย
นี่ใหญ่ฟ้า ยังไม่ทันเฮียเขาเฮียเขานำหน้าไปก่อนเขากวาดไปก่อน
อ่า
นี่
รสชาติเหมือนกัน
สายพันธุ์เดียวกันนะ มาอีกแล้วลายพอยต์ป่ะลายป่ะ
ลายครับ
ลายโอ้ยเก๋าอีกแล้ว
อ่า
ครับ ปลาเก๋าน้ำเย็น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  ลายลาย กินไปตกไป แสนจะสบายโอ้ยโอ้ยหลุดไอหางเหลืองคู่นั้นหลุดไปแล้ว อ่า อ่า หาหากินเชิงอนุรักษ์เอาเอาเอา <laughs> โอ้ย นี่ไงที่เฮียเขาอยากได้ไงป๊อตไอป๊อต
ไอ้ป๊อตป๊อต ป๊อตไอ้ป๊อตป๊อตยักษ์ป๊อตยักษ์
เนื้อหวานเนื้อหวาน
โอ้ยหายากหายาก
เออ
ป๊อตใหญ่ป๊อตใหญ่
ป๊อตป๊อตป๊อต
หายใหญ่หายากนะเนี่ย
ธรรมดาเจอแต่สองนิ้วเนี่ยเนาะ
โอ้ไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยใหญ่
สองนิ้ว
ไอ้นี่แม่งซาซิมิโคตรเด็ดเลย
อืม ตบปากอะไรเงี้ย
สวยสวยสวย โคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่แค่ใหญ่แค่ไหน สามโล สามโลไหมโอ้ยลายพลอย
โลฝา นี่รวมตะกั่วด้วยนะโลฝา
ลูกพี่ตื่นแล้วลูกพี่ตื่นแล้ว
นี่ลูกพี่เขาตกกันตรงนี้
อืม
พี่ไปแอบ
ยังเพิ่งตื่นยังงวงเงียงวงเงียอยู่
หัวเรือเป็นอาถรรพ์ครับ
โอ้ยแดงเถือกอีกแล้ว มามาแล้วเก๋าลายพอย
แม่ตัวเล็กไปหน่อย
น้ำเย็นมาปลาเก๋าจ้า <laughs> โอ้ยตะกร้ากระดำ ปลาเก๋ากระดำ ไม่รู้สีไหนไม่รู้ เฮ้ยเงี้ยฟาวฟาวฟาว ไม่เข้าปากฟาว
ไม่เป็นไรเราไม่
แต้มนี้ไม่นับฟาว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 
ไม่เป็นไร เรากินได้ใช่ได้
โดนก็โดน
ติดสายผมมาก
ไม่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 
นี่ไงของผมไม่พัน
นี่ ลงก็โดน
ใช้ได้ดิ
ผมไม่พันเลย
อืม
หมุนไม่ได้น่าจะเท่ากันนะเพราะว่า
อืม ครับเปล่า
น่าจะเท่าแล้ว
อ๋อครับ ตัวนั้นเหมือนใหญ่จัง
เหมือนใหญ่เลย
เอาสิฮะ
ฮะ อะไร
อุ้ยใช่ดีกินเนี่ย
หัวสลิด
ร้อยมันลิตร
ครับนั่นแหละตัวร้ายนะ
ดีกิน
สลิดร้ายด้วยนะ
ไรอ่ะ
กินได้ไหม
ไรมาก
ได้ครับทอดอร่อยแต่แม่งทิ่มปวด เก๋าครับ เดี๋ยวแถไหมแถไหมของผมมันขาดอะเบ็ดตาเบ็ดขาดเลย เก่าไหมเก่าไหม
เอาครับเก๋า
ลายพอยเอ้ย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เจอแล้วดงปลาเก๋า มาแล้วปลาเก๋าน้ำเย็นครับช่วงน้ำมันหยุด น้ำเบาก็มีตัวกิน แต่เข้ามาทีแรกมันยังไม่กินอ่ะนะน้ำมันเชี่ยวอ่ะ
นี่ต้องเด้งมือแล้วเนี่ยต้องเด้งมือ
เร่งมือมือเร็วๆเข้า
อื ม
หลายชั่วโมง
มือแล้ว
ตัวนี้ใหญ่ หืม เย็นเย็นชอบผิดคิ้ว ตัวนี้ใหญ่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 ไหมไงว่าใหญ่ไหม
ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่นะ
สองตัวหรือเปล่า
แหลมจะโยโยโย่นะ เก๋าปะ ไม่สู้
ไม่นะ
เก๋าปะ เอาอุ้ยอย่าโดนเว้ยอย่าโดนเว้ย อุ้ย
เฮ้ยกุศลาบ้างดิ
เฮ้ยคุณสลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
กุศลาบ้างดิกุศลาบ้างดิเฮ้ยแก๊ปมาแล้ว
อุ้ยตัว เดี๋ยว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 สวิงมามานี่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  ไอ้เฮ้ยอยู่ในสวิงแล้ว
เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเฮ้ย
เออโอ้ยอย่ารอมาเก่าอ่ะ
เกือบหลุดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
อืม ไม่รู้แหละเอาสวิงตักไว้ก่อน
ชัวร์ใช่ไหม
อ่ะเฮียยกก่อนยกก่อนยกก่อน เอา
มันนี่นี่
เอาคีบคีบปากนี่ปาก ให้ยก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 คู่กัน โอ้ยหลายพอยเลยไม่ไม่ไม่เอาครีมจับปาก อย่างนี้ไม่มีใครเห็น ทางบ้านเขาเห็นด้วย ยกสวิงอะไรให้กูดูว่าเดี๋ยวเขาจะว่าอีก เออเขาดูปลามั่ง เฮียเขารออยู่เอ้ย โอ้ยโอ้ยลงวาตาบิ
โอเค
เนี่ยบิดบิดมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นะ
สองตัวอ่า
เอา จะเข้ายังไงวะ เอาเดี๋ยวเขาจะเอาครีมจับโอเค โอเคได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เก็บเก็บเป็นเป็นเก็บเป็นเป็นสวย
เดี๋ยวไปเป็นนะเนี่ยมันเป็นหมดเลยเนี่ยเอาเทใส่นี่เอาใส่นี่เลย
สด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 ใส่
ใส่นี่เลยเอาใส่นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย <laughs> ตื่นยังครับ
สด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 
<laughs> เขาจะตัวตัวที่สี่เนาะ
แก๊ปเราตีไข่แตกแล้วกุศลาดเอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ครับว่าง
ตัวที่สี่แล้วตัวที่สี่แล้ว
อ่า
คุยเขาได้แล้ว
ตัวที่สี่เฮ้ยฝั่งนี้ก็ปลาเก๋าเอาเอาเดี๋ยวผมจะได้เทลง
เรื่องคุยเขาบ้างแล้ว
ลงถัง ส่วนลงถังแล้วก็
แรงนะไอ้เนี่ยนะ
เดี๋ยวไปตักอืมกินมันก็กินกระชากกระชาก
กระชากกระชากอุ้ย
ครับ เฮ้ยได้ทุกคนแล้วดิฮะ อะไรอะ
เฮ้ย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 
อะไรอะไร
กันงงเลย
ผิดคิวเหรอ เดี๋ยวข้างหลัง ผิดคิวเหรอ ไปไม่ได้
กันงงเลย
เอามันยังไง เดี๋ยวผมจะได้เท
อยู่เปล่าอยู่เปล่า
สดครับอือหือ อือหือ
เก๋าเก๋า เก๋าเท่านั้นตอนนี้
เป็นนึงเป็น อือหือ โอเคนี่เก๋ามา
สวยสวย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาครีมไหม เอาครีมตัวนั้นโปรดนี่จับอย่างงี้ก็ได้ไงจับปากมันอ่ะ ทำไมเชื่อคนง่ายจัง ทำไมเชื่อคนง่ายจัง
มันเห็นหน้าจับเมื่อกี้ไง
เหรอ
<laughs> มันไม่กัด
<laughs> ชูขึ้นหน่อยชูขวางตัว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  อืม
อืม
โอเคครับย้อนแสงซะหน่อยไม่เป็นไรครับครับโอเคสวยถ่ายรูปแล้วเราก็จะปล่อยนะครับ
ใหญ่ใหญ่อยู่ นะ
ไปแล้วครับกลับบ้าน อืม เจอกันใหม่บ๊ายบาย <laughs>